Navigator ไปกับแจม
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการคอนโดมิเนียมเดอะนิชไอดีพระรามสอง เดอะนิชไอดีพระรามสองคอนโดมิเนียมที่ออกแบบการใช้ชีวิตทันสมัยได้อย่างลงตัวด้วยการแบ่งพื้นที่ใช้สอย พร้อมปรับฟังก์ชันเปลี่ยนพื้นที่ด้วยเฟอร์นิเจอร์แนวคิดใหม่ตามไลฟ์สไตล์ที่เป็นคุณ และรอบล้อมไปด้วยสถานที่สำคัญใกล้เคียงเช่นเซ็นทรัลพระรามสอง บิ๊กซีพระรามสอง โรงพยาบาลบางมด โรงพยาบาลบางกอกเก้าอินเตอร์เนชั่นแนล ขนาดพื้นที่ห้อง สามสิบจุดศูนย์หนึ่ง ตารางเมตร หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับ การเดินทางไปยังโครงการคอนโดมิเนียมเดอะนิชไอดีพระรามสอง โดยเริ่มจากเซ็นทรัลพระรามสอง ขับตรงไปยังถนนพระรามที่สองประมาณ ห้าจุดแปด กิโลเมตร แล้วกลับรถไปยังถนนพุทธบูชาขับตรงตามทางไปประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร เบี่ยงซ้ายแล้วขับตรงตามทางไปเรื่อยๆประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร โครงการจะอยู่ด้านซ้ายมือครับ
ถึงแล้วครับ
สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management.